สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนวันนี้พบกับครูประสิทธิ์ชัยศิริในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้จะนำเสนอเรื่องภัยพิบัติทางธรรมชาติครับ ภัยพิบัติทางธรรมชาติ เป็นภัยที่เกิดขึ้นรุนแรงก่อให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สิน ซึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ในแต่ละภูมิภาคของโลก ปัจจุบันภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับทวีความรุนแรงมากขึ้นและสร้างความเสียหายแก่มนุษย์เป็นอย่างมาก ลักษณะของภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับสำหรับภัยพิบัติทางธรรมชาติเกิดขึ้นใน3ลักษณะคือ 1. ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นเนื่องจากสาเหตุภายในโลก เช่นแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดสึนามิ 2. ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นบนผิวโลก เช่น การเกิดแผ่นดินถล่ม อุทกภัยหรือน้ำท่วม ภัยแล้ง ไฟป่า 3. ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในชั้นบรรยากาศ เช่น วาตภัยหรือพายุ ภาวะโลกร้อน ลูกเห็บ ฟ้าผ่าสำหรับผลกระทบที่เกิดจากภัยพิบัติทางธรรมชาติมีดังนี้ 1. ความเสียหายต่อชีวิต เช่นประชาชนเสียชีวิต บาดเจ็บ พิการ 2. ความเสียหายต่อทรัพย์สิน เช่นประชาชนไร้ที่อยู่ ขาดที่ดินทำมาหากิน อุปกรณ์การทำงานเสียหาย 3. ส่งผลกระทบต่อสภาพสังคม วัฒนธรรม และวิถีการดำเนินชีวิต 4. ส่งผลกระทบต่อจิตใจของผู้ประสบภัยต่างๆนะครับ สำหรับวันนี้ การนำเสนอเรื่องภัยพิบัติทางธรรมชาติก็จบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ